มาค่ะ กินหม่ำ หม่ำชัยภูมิมื้อนี้ มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ ตากแห้งๆแหม เนี่ยพู้นน่ะ อืม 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 ใส่บักพริก อืม เข้ากันดีค่ะ อืม บักพริกค่ะ หอมลาบ ส่งเปเล่น่ะแปลก อืม หม่ำเนื้อ หม่ำชัยภูมิ หม่ำ กับไส้กรอกสิคือกันบ่บัดนี้ หึ หม่ำนี่เขาสิเลือกเนื้อส่วนที่ดีนะ มาทำเดะ ไส้กรอก เอามันเอาหยังใส่ก็ได้ อืม หม่ำ ถ้าเป็นสูตรแท้สูตรโบราณอีหลีนะคะ เขาสิใส่ม้าม ใส่ตับ ฟัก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 สับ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  เข้าไปให้มันหอมแล้วก็ให้สีมันแดง ใส่ม้ามนะ อืม พวกเหี่ยวงัว เนื้องัว อืม อืม บางสูตรก็สิใส่ เป็นข้าวเหนียวเนี่ย บางสูตรก็จะเป็น ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วมันแหย่ไหม เข้าใจคำว่าแหย่บ่ ตอนทำมันอร่อยอยู่ดอก มัน มันหอม แต่ส่วนมากคนสิกินดิบนะนะหม่ำนะ แล้วพอไปค้างไว้ มันแหง มันแข็ง ของมันแข็ง วันนี้มากินให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ ห้องก็ฟื้นไข้ ก็ยังบ่ดีคักปานใด อืม ก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงละนะคะ มาเบิ่งหม่ำแน่ ซื้อมาโดนแล้ว จนแห้งแข็งยัง มันกินบ่ได้ เป็นไข้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า เที่ยงคืนสี่สิบสี่ เป็นวันที่ยี่สิบห้ากุมภา ไข้เป็นเดือนไหม อ้าย ไอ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  โอ้ เพิ่งจะหายดีนี่แหละค่ะ หายดีนี่หมายถึงว่า ไม่ใช่หายขาด ยังเหลือเหนื่อยไหมคะ ป่ะ วันนี้กะ ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ